ที่นี่เป็นหนึ่งในพุทธสถาน ที่ไม่ได้มีพระเป็นแรงดึงดูด ไม่ได้มีโบสถ์อันสวยงามเป็นแรงดึงดูด แต่ที่นี่มีพระธาตุเป็นแรงดึงดูด จากเรื่องเล่าและตำนานโบราณที่ว่ากันต่อๆมาจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน พระธาตุแห่งนี้คือพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่ ทางด้านในโบสถ์มีพระประดิษฐานไว้ให้กราบไหว้บูชา อีกทั้งยังรายล้อมไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระต่างๆ แม้แต่หลวงพ่อทันใจก็มีที่นี่ อย่างไรก็ดี จุดหลักของการมาที่นี่ก็คือมากราบพระธาตุช่อแฮ ใครๆก็มากราบมาเยี่ยมมาขอพรกัน นี่เป็นอีกหนึ่งปูชนียสถานที่มีพระธาตุเป็นแรงดึงดูดให้คนเข้ามากราบไหว้ ซึ่งสร้างมาจากแรงศรัทธาของประชาชน มีไว้ให้กราบไหว้กันสืบมา ละออฟาร์ม